ถ้าไม่ไหว ก็กลับบ้านเรานะลูก นี่เป็นวลีเด็ดใน ปลายปี 62 และต้นปี 63 นะครับ ผมเจอข้อความนี้ ใน Facebook นะครับ ก็ จะมีเพื่อนที่ทำงานนะครับทำงานโรงงานน้องพี่ๆที่ทำงานโรงงาน ก็จะ แชร์ข้อความเหล่านี้ขึ้นมาพร้อมกับรูปภาพนะครับ มีเถียงนาน้อย แล้วก็มี สวนผัก มีต้นข้าว มีบ่อปลานะครับ พร้อมกับข้อความระบุในรูปภาพว่าถ้าไม่ไหวก็กลับบ้านนะลูก ก็ <coughs> ที่ติดตามข่าวกันมานะครับ เมื่อ ปี 62 ยาวมาถึงปี 63 นะครับ ก็อย่างที่ <coughs> หลายคนรู้ๆกันเนาะ เรื่อง เศรษฐกิจ เรื่องการเมือง เรื่อง โรคร้ายต่างๆ โดยเฉพาะช่วงนี้นะครับ เดือน มีนาคมเนาะ ตอนนี้ก็เป็น โรคระบาดกันนะครับ โควิด -19 นะครับ ก็กำลังระบาดเนาะ พร้อมกับ ข่าว พร้อมกับข่าวการปิดตัวของ โรงงานต่างๆนะครับ ในฐานะที่ผมก็เคยทำงานโรงงานมาก่อนเนาะ เมื่อ ปี 56 นะครับ ผมได้ลาออกจากงานประจำนะครับ เป็น บริษัทเอกชนนะครับ เป็นผู้ผลิตรถยนต์ แห่งหนึ่งในภาคตะวันออกนะครับ ก็ ตอนนั้นเศรษฐกิจยังไปได้สวยนะ ผมลาออกจากงานประจำมาเพื่อที่จะมาเลี้ยงครอบครัวนะเลี้ยงลูกมีลูกน้อยไม่มีคนเลี้ยงช่วยเนาะก็กลับมาเลี้ยง ตอนนั้น สิ่งหนึ่งเนี่ยนะครับ ที่หลายคนจะนึกแวบขึ้นมาในหัว เวลาเจอข้อความว่า ถ้าไม่ไหวก็กลับบ้านนะลูก ก็จะแวบขึ้นมาว่า แล้วจะกลับไปทำอะไรนะ <laughs> และก็เช่นกันนะครับ สิ่งที่แวบขึ้นมาในหัวอีกเช่นเคยก็คือการเกษตร การเกษตรนะครับ หรือว่าเกษตรพอเพียง หรือว่าเกษตรผสมผสานอะไรประมาณนั้นนะครับ บางคนคิดไปไกลถึงว่าจะทำเพื่อรวยนะครับ ผมก็ไปเจอ ข้อความหลายข้อความว่าทำเกษตรไม่ได้รวยอย่างที่คิดนะครับ ถ้าทำให้มันยั่งยืนก็คือ ทำเพื่อพออยู่พอกินนะครับทำเพื่อเลี้ยงตัวเองนะครับเนาะ อย่างผมนะครับ มา จากงานประจำมาเมื่อปี 56 ก็มาอยู่บ้าน 3 ปีแรกยังดีที่มีจับธุรกิจได้ นั่นก็คือการค้าขายนะครับ แต่หลังจาก3ปีหลังนะครับ3ปีหลังก็ธุรกิจก็ ยังพอประคองได้ตอนนี้ก็ยังทำอยู่ แต่มันก็ไม่ไหวนะครับมันต้องหาตัวช่วย หาตัวช่วยหนึ่งของคนอีสานก็คือเกษตรนะครับเกษตร แต่ไม่ใช่ว่าเกษตร ถ้าคนมีทุนเยอะจะทำเกษตรเพื่อการค้าแบบหวังรวยไปเลยก็ได้นะครับ แต่ถ้าแบบยั่งยืน เอาเพื่อพออยู่พอกินอย่างที่ผมนั่งอยู่ตรงนี้ครับคือสวนพริกนะครับ คนเดียวจะกินไม่หมด อาจจะมีการแบ่งนะครับ ก็คือไม่ขายก็แบ่งนะครับแบ่งกันไป อันนี้ก็ สิ่งหนึ่งที่ คนที่ตัดสินใจออกจากงานประจำมานะครับก็ต้องทำใจ ว่าก่อนว่า มาแล้วจะทำอะไรนะครับ ว่าการที่เราไปเป็นลูกจ้างเขานะครับ เราก็ทำงาน เนาะ <coughs> ทำงานตามคำสั่งนะครับ เมื่อไม่มีคำสั่งก็เราก็หยุดพักได้ แต่อันนี้เราต้องสั่งตัวเองครับ ต้องมาตากแดดตากลมนะครับเนาะ <coughs> นี่ เราต้องมีความสุขกับมันด้วยนะครับเราถึงจะมีความสุขนะครับอย่างผมก็ไม่ได้ทำแค่นี้นะครับ มีข้างหลังนะครับเป็นบ้าน ข้างหลังที่ผมทำอยู่นั่นก็คือบ้านดินนะครับ ก็ที่ผมออกมาพูดแบบนี้นะครับไม่ได้ชักชวนให้ ผู้ใช้แรงงานนะครับ ลาออกจากงานประจำแล้วกลับมาอยู่บ้านนะครับ คือถ้าหากว่างานของคุณยังมั่นคงอยู่ก็ขอให้คุณจับงานตัวนั้นให้มั่นคงนะครับก็อย่าเพิ่ง ในภาวะเช่นนี้นะครับก็อย่าเพิ่งลาออกหรือว่า อย่าตัดสินใจอะไรที่ ยังไม่นึกไตร่ตรองให้ดีนะครับ เนาะในภาวะเช่นนี้นะครับ ก็ถ้ามีงานที่มั่นคงก็ขอให้จับงานตัวนั้นให้อยู่นะครับ แต่ถ้ามันเลือกไม่ได้นะครับโดนเลิกจ้างนะครับอย่างที่เป็นข่าวหลายๆที่นะครับที่ปิดกิจการไปนะครับ ก็ สิ่งหนึ่งนะครับที่พี่น้องนึกถึงก็คือบ้านเกิดนะครับแล้วก็กลับมา ใช้ชีวิต ในการทำการเกษตร หรือว่าค้าขาย หรือถ้า ท่านมีจับธุรกิจอย่างอื่นในเมืองได้ที่ สามารถทำเงินได้ก็จับตรงนั้นไปเลยนะครับ ผมพูดอย่างนี้หมายถึงคนที่ ไม่มีทางเลือกจริงๆนะครับ เนาะ ถ้าหางานใหม่ได้ก็หานะครับอย่างถ้าคนที่หางานใหม่ไม่ได้จริงๆเนี่ยอย่างอายุเยอะแล้ว อันนี้ก็ต้อง จำเป็นนะครับ ผมพูดถึงคนที่ใช้แรงงานนะครับคนที่ใช้แรงงานจริงๆนะครับ ส่วนคนที่พอจะหาได้อย่างจบสูงๆหน่อยก็อันนี้ก็เป็นเรื่องของเขาไปนะครับ การมาอยู่บ้านนอกนะครับก็ไม่ได้สบายอย่างที่ เพื่อนๆแชร์ภาพขึ้นมานะครับ มีบ้านหลังเล็กๆแล้วก็มีสระน้ำมีบ่อปลามีการเกษตรสวนเกษตรปลูกผักปลูกพืชอะไรแล้วก็สวยๆงามๆมันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับถ้าเป็นหน้าแล้งก็จะแล้งนะครับบางพื้นที่เนาะ อันนี้ก็ ขอให้ใช้สตินะครับในการ จับจ่ายใช้สอยนะครับ เมื่อ ถ้าคุณตัดสินใจมาอยู่บ้านแล้วนะครับสิ่งแรกที่ควรนึกถึงก็คือ ในการใช้เงินตรงส่วนที่คุณเก็บหามาได้นะครับ ก็ใช้สตินะครับในการใช้เงินเนาะในภาวะเช่นนี้นะครับ อะไรที่พอประหยัดได้ก็ประหยัดนะครับ อะไรที่ปลูกได้ก็ปลูกเอาไว้ก่อนนะครับปลูกไว้ก่อนปลูกกินก่อน แล้วก็ นึกหาวิธีที่จะ มีรายได้เข้ามานะครับ วกเข้ามานะครับในส่วนของผมนะครับ และก็ขอให้มีความสุขกับการที่คุณได้ตัดสินใจทำอะไรลงไปแล้วนะครับอย่างเช่น ถ้าคุณตัดสินใจในการทำการเกษตรก็ขอให้มีความสุขกับมันนะครับ อันนี้แนะแนวในภาวะ ในฐานะที่ผมเป็นรุ่นพี่นะครับที่ออกจากงานประจำนะครับกลับมาอยู่บ้านเนาะ <coughs> ถือเป็นรุ่นพี่ซะเลยนะครับ <laughs> วกกลับมานะครับในส่วนของที่ผมทำนะครับอันนี้ผมได้ทำไปแล้วก็รู้สึกว่า มันดีมันช่วยเซฟเงินของเราได้นะครับนั่นก็คือการทำบ้านหรือว่าการต่อเติมบ้านนะครับ สิ่งนี้ที่อยากแนะนำก็คือที่ผมทำอยู่ก็คือบ้านดินนะครับบ้านดินของผมนะครับที่เห็นอยู่ข้างหลังนะครับอันนั้นเป็นการต่อเติมนะครับ ต่อเติมบ้านนะครับจากบ้านปูนที่เราทำอยู่แล้ว มันยังไม่เสร็จนะครับเพราะอะไร เพราะค่าใช้จ่ายในการทำนั้นมันหมดไปเยอะแล้วนะครับ ก็เลยมานึกว่า มีคนทำบ้านดินอยู่ไปศึกษาบ้านดินใน YouTube นะครับแล้วก็ ในหนังสือ ก็เลยนึกอยากลองทำดูแต่เป็นการต่อเติมนะครับจากบ้านปูนเนาะ อันนี้คือที่เห็นก็คือ ครึ่งหนึ่งเป็นดินนะครับอีกครึ่งหนึ่งก็เป็นปูน อันนี้มันช่วยเซฟ เงินของเราได้นะครับอย่างอิฐนะครับอิฐ อิฐเราไปซื้อมาก้อนละ7 บาท6 บาทถึง 7 บาทนะครับ ประมาณนั้นเนาะ อิฐบล็อกนะครับ แล้วก็ปูน เราต้องมี กรวดมีทรายอีกนะครับ แต่ถ้าเราทำอิฐดินขึ้นมานะครับ บ้านดิน เราจะใช้ดินล้วนๆนะครับ ใช้แรงงาน ถ้าเรามีพอมีเวลานะครับ ไม่ได้ทำอย่างอื่นเนาะ แล้วก็ทำอิฐไปเรื่อยอย่างที่ข้างหลังนะครับที่เห็น ผมก็ทำอิฐไว้นะครับ กะว่า สักพันกว่าก้อนนี้ก็น่าจะทำอีกห้องหนึ่งได้แล้วนะครับ โดยไม่ต้องไปซื้อกรวดซื้อทรายซื้อปูนนะครับ อันนี้ช่วยประหยัดได้เยอะนะครับ แนะนำนะครับสำหรับคนที่อยากทำเนาะ <coughs> ผมทำคลิปนี้ขึ้นมานะครับ ก็เป็นการ แนะนำแนะแนวนะครับสำหรับท่านที่ เคว้งคว้างนะครับ กลับมาอยู่บ้านแล้ว กลับมาอยู่บ้านนอกแล้วนะครับ เคว้งคว้าง ยังไม่มีงานทำยังไม่มีบ้านอยู่นะครับ สิ่งหนึ่งที่ผมอยากแนะนำก็คือ ลองทำถ้ายังไม่มีบ้านก็ลองทำบ้านดินดูนะครับ มันไม่ยากนะครับ ก่อนลงมือทำนี้นะครับ ความข้อสงสัยมันจะมีเยอะมากมายนะครับ ตอนที่ผมเริ่มทำใหม่ๆเนาะ ผมก็ไปหาความรู้นะครับ ผมไม่มีความรู้ในการก่อสร้างนะครับ ผมก็ คือสงสัยเยอะมากนะครับ ขอให้คนลงมือทำไปก่อนนะครับ แล้วมันจะคลายข้อสงสัยไปเองนะครับ ขั้นแรกก็คือทำบล็อกตัวทำอิฐขึ้นมาก่อนนะครับ ก็ ไปศึกษาใน YouTube ได้นะครับ ก็หลายช่องนะครับ หรือว่าจะมาดูที่ช่องผมก็ได้นะครับ ใน playlist การสร้างบ้านดินเนาะ อันนั้นผมทำไปเยอะแล้วนะครับ ก็ลองไปติดตามดูนะครับ ก็หลายคนนะครับ บ่นนะครับ อยากมีบ้านสวยๆแต่ก็ไม่รู้จะทำยังไง เพราะไม่มีเงินสร้างนะครับ ลอง เปิดใจให้กับบ้านดินดูนะครับ ว่าผมได้ลองทำแล้ว มันก็ใช้ได้นะครับมีอย่างกำแพงข้างหลังนะครับ มันก็เหมือนบ้านปูนทั่วไปนั่นแหละครับแถมสวยกว่าอีกนะครับ เป็นฝีมือของเราเองเนาะ ก็ลองทำดูนะครับ ถ้ายังเคว้งคว้างยังไม่มีอะไรทำจริงๆนะครับ คือขอให้ใช้ชีวิตเหมือน ที่เราทำงานโรงงานนะครับ ก็คือ เราทำงานโรงงานก็ ทำงานทุกวันนะครับ เนาะ อาจจะมีหยุดเสาร์อาทิตย์ก็แล้วแต่เรานะครับกำหนดเองนะครับ ก็เรา เริ่มงาน8 โมง กำหนดไปเลยเริ่มงาน8 โมงหรือว่าจะทำโอถึง2 ทุ่มก็ได้นะครับ <laughs> แล้วก็หยุดเสาร์อาทิตย์นี่เห็นไหมมันก็ได้นะครับ แล้วก็ขอให้มีความสุขกับสิ่งที่เราทำด้วยนะครับอันนั้นเราจะมีความสุขนะครับ ก็มีความสุขเหมือนในภาพที่ เพื่อนๆแชร์มาว่าถ้าไม่ไหวก็กลับบ้านเรานะลูกประมาณนั้นนะครับ ก็คลิปนี้ก็เป็นการแนะนำนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ติดตามรับชมคลิปนี้จนจบคลิปนะครับ อย่าลืมนะครับถ้าอยาก รู้เรื่องการสร้างบ้านดินก็ไปดูที่ playlist ของบ่าวไพภูไทปั้นบ้านได้นะครับในการ playlist ชื่อว่าการสร้างบ้านดินนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณครับ